คุณ Shime ครับเขาถามว่าอะไรนะฮะ
はい。
ไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยมาแล้วบ้างคะ
ไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้างฮะ
はいお答えはどうぞ。
昨日7人で、ご飯に食べに行きましたね。ガパオライスとかタイ料理を食べたりとか、あとは今日で言うと、この施設で、ウィンドウショッピングをしたりとか、あとはメンバーによっては、買い物した人もいますし、っていう感じですね。
ก็ไปเที่ยวคือเมื่อวานเพิ่งมาถึงค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแต่ว่าได้ทานอาหารไทยแล้ว ก็ได้กินข้าวผัดกะเพราของบ้านเรา
ฮะ
แล้วก็วันนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีบางท่านก็window shopping บางท่านก็ช้อปปิ้งกันฉ่ำๆไปแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งมาเอางี้มาแนะนำเขาหน่อยมาให้เขาไปเที่ยวที่ไหนดี
เออ
おすすめする場所
เออ
あー、聞きたいです。
ありますかอยากทราบค่ะมีที่ไหนแนะนำไหมคะ
เมืองไทยเรามีหลายภาคมากเลยนะใครอยู่ภาคเหนือบ้าง มีใครอยู่ภาคเหนือบ้าง
タイはいろんな地域があるんですけど、
ไปภาคเหนือเที่ยวที่ไหนดีฮะ
北の方行ったらどこに行けばいいですか？